เวลาไปคอนเสิร์ตของศิลปินคนโปรดที่เราร้องเพลงของเขาได้ทุกเพลง เพื่อนๆจะอยู่ทีมไหนกันครับ หนึ่ง ร้องตามศิลปินทั้งคอน หรือว่า สอง นั่งฟังเงียบๆ ถ้าเราไปคอนเสิร์ตแล้วคนดูร้องตามกันทั้งฮอลล์จะรู้สึกยังไงกัน เชื่อว่าหลายคนก็อาจจะตอบทันทีว่า เฮ้ยก็ดีดิ มันทำให้บรรยากาศดี เรามาคอนเสิร์ตเราก็ต้องมาจอย บรรยากาศคอนเสิร์ตมันก็เป็นแบบนี้แหละ คอนในไทยเราก็เลยชอบร้องตาม เออภายในวงเล็บร้องนำศิลปินกันอยู่แล้วนะครับแต่ในทางกลับกันครับ หลายๆคนที่เคยชินกับบรรยากาศคอนที่ไทย แล้วไปคอนที่ญี่ปุ่นก็จะรู้สึกอีกแบบหนึ่งว่า เฮ้ย คนที่นี่เขาเงียบกันจัง ไม่ร้องตาม เขาไม่จอยกันเหรอ แล้วแบบนี้มันจะไปสนุกได้ยังไง ซึ่งเรื่องการร้องเพลงระหว่างชมคอนเสิร์ตนี้มันกลายเป็นประเด็นไวรัลใหญ่โตในญี่ปุ่นอีกครั้ง เมื่อไม่นานมานี้ครับ หลังจากที่คอนเสิร์ตที่ Tokyo Dome ของวงระดับตำนานอย่าง B'z จบลงนะครับ มันก็เกิดดราม่าอย่างหนึ่งตามมา นั่นก็คือการที่มีคนไม่พอใจที่คนดูร้องเพลงในคอนเสิร์ตของ B'z แล้วก็มีคนญี่ปุ่นมาสนับสนุนความเห็นนี้กันอย่างล้นหลาม เรื่องราวนั้นมันเป็นอย่างไร สรุปเวลาเราไปคอนเสิร์ต เราควรจะร้องเพลงตามศิลปินไหม หรือว่าดูอยู่เงียบๆ ฟังเงียบๆไปดีกว่า วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องราวเหล่านี้กันครับ
Eak SummerSnow 君が残した幻のような微笑み。
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะต้องบอกก่อนว่าเรื่องราวที่จะเล่าในคลิปนี้มันเป็นเรื่องของความแตกต่างทางวัฒนธรรมเนาะ ซึ่งผมจะพยายามเอาข้อมูลทั้งสองด้านมาวิเคราะห์ถกเถียงกันว่ามันเป็นยังไง ให้เป็นกลางที่สุดนะครับ หลายๆคนที่มีธงอยู่ในใจอยู่แล้ว ก็อยากจะให้ลองวางธงนั้นดูก่อน แล้วก็ลองมาดูที่มาที่ไปแล้วก็รายละเอียดของมันกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆอยู่ทีมไหนกันครับ ทีมร้องตามศิลปิน หรือว่าไม่ร้องไปคอนเสิร์ตก็ยืนเงียบๆ อันนี้ตัดเรื่องร้องเป็นหรือว่าร้องไม่เป็นออกไปนะ เอาเป็นคอนที่เราชอบมาก รู้จักศิลปินดีสุดๆ ร้องได้ทุกเพลง ซึ่งตามความรู้สึกของการไปคอนทั้งไทยแล้วก็คอนที่ญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะรู้สึกถึงความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ อย่างที่หลายคนก็รู้กันแหละว่าคอนในไทยอ่ะ คนดูนั้นร้องเพลงตามศิลปินในคอนเสิร์ตเป็นเรื่องปกติมากๆ ยิ่งร้องมากยิ่งมีส่วนร่วมมาก จอยมากนะครับแต่ในญี่ปุ่นเนี่ยบางคอนคือนั่งเงียบกันทั้งคอนเลยก็มีนะ อาจจะมีโบกแท่งไฟอะไรไปตามประสา แต่ถ้านับความดุเดือดแล้วที่ไทยถือว่าดุเดือดกว่ามากนะครับ ซึ่งที่มันเกิดเป็นดราม่าขึ้นก็เพราะว่าคอนเสิร์ตที่ Tokyo Dome ของวงระดับตำนานอย่าง B'z เพิ่งจบไปครับ แล้วก็มีแฟนเพลงผู้หญิงคนหนึ่งเธอต่อสู้จนได้บัตรคอนเสิร์ตที่เธอรอคอย เธอนั้นเป็นแฟนพันธุ์แท้ของวงที่เรียกว่าน่าจะเป็นคอนเสิร์ตของ B'z ครั้งที่สิบของเธอแล้วนะครับ ในคราวนี้เธอไปดูคอนเสิร์ตกับคุณแม่แล้วก็ได้ที่นั่งดีมากครับ สองที่นั่งติดกันอยู่บนสแตนชั้นหนึ่ง ติดเวทีทางด้านข้างครับ ทุกอย่างดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบสำหรับเธอ จนกระทั่งเมื่อเพลงแรกเริ่มขึ้นครับ เธอได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งจากด้านหลังที่ร้องตามศิลปินทุกเพลง เธอบอกว่ามันไม่ใช่การร้องคลอเบาๆแต่ว่าเป็นการตะโกนแบบเต็มเสียงอ่ะคือเสียงของลุงคนนั้นลอยมาปะทะกับหูคนแถวหน้าโดยตรงเธอบอกว่ามันไม่ใช่เสียงเชียร์ไม่ใช่เสียงกรี๊ดแต่มันคือเสียงร้องเพลงจริงๆของมนุษย์ลุงที่อยู่ข้างหลังเธอเสียงเพี้ยนๆที่ปะปนมากับเสียงขั้นเทพของอินาบะซังแห่ง B'z นะครับเธอไปกับคุณแม่ซึ่งคุณแม่ของเธอก็ได้ยินเสียงนี้แต่ว่าคุณแม่ก็พยายามทำเป็นไม่สนใจอ่ะแต่สุดท้ายดูเหมือนว่าคุณแม่จะไม่สามารถทนมันได้จริงๆนะก็เลยพยายามเอามือมาป้องหูปิดหูแล้วก็พยายามหันหันเข้าหาเวทีเพื่อจะหลบเสียงจากด้านหลังนะครับซึ่งแม้จะไม่สบายใจแต่ว่าคุณแม่ของเธอก็เลือกที่จะทนกับมันเธอก็พยายามถามคุณแม่ว่าเป็นอะไรไหมแต่ว่าคุณแม่ก็ตอบว่าเออไม่เป็นไรหรอกจนถึงช่วงที่เพลงมันเงียบลงและความอดทนของเธอนั้นก็จบสิ้นลงสุดท้ายเธอก็ตัดสินใจหันไปคุยกับผู้ชายคนนั้นเบาๆแล้วก็พูดอย่างสุภาพว่าเออพี่จะร้องก็ได้นะแต่ว่าช่วยลดเสียงลงหน่อยได้ไหมซึ่งสิ่งที่เธอได้รับกลับมาก็คือรอยยิ้มเยาะๆแล้วก็ประโยคที่กลายเป็นชนวนดราม่าอย่างเฮ้ยมาคอนเสิร์ตมันก็ต้องสนุกไม่ใช่เหรอผู้ชายคนนั้นยังพยายามหันไปถามข้างๆด้วยว่าเฮ้ยเสียงของฉันมันรบกวนพวกแกปะแน่นอนว่าไม่มีใครกล้าพูดอะไรนะครับก็คืออาจจะไม่ใช่ทุกคนที่จะกล้าพูดความรู้สึกของตัวเองออกมาแม้ว่าจะถูกรบกวนจริงๆหรือไม่ก็ตามผู้ชายคนนั้นรู้สึกไม่พอใจแล้วก็บ่นๆไปนะครับก่อนที่เขาจะขอเปลี่ยนที่กับเพื่อนที่มาด้วยกันก็ทำให้เสียงรบกวนของเธอนั้นหายไปแต่ว่าคอนเสิร์ตที่เธอรอคอยครับมันก็พังไม่เป็นท่าในทางความรู้สึกนะเธอเริ่มรู้สึกเป็นกังวลแทนตำแหน่งที่ลุงคนนั้นย้ายไปว่าเออจะเป็นเพราะเธอหรือเปล่าที่ทำให้คนอีกคนนึงต้องมาเจอเรื่องซวยๆแบบนี้ และมิหนำซ้ำเพลงของ B'z ที่เธอรอคอยก็โดนเสียงอีลุงนี่ทำลายไปถึงหกเพลงแล้วบัตรราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนของเธอนั้นถูกทำลาย mood ลงไปอย่างสิ้นเชิงซึ่งหลังจากเรื่องนี้ได้ถูกเล่าลงในอินเทอร์เน็ตนะครับก็มีคนญี่ปุ่นมาสนับสนุนมากมายทันทีหลายๆคนบอกว่าก็ตั้งใจไปดู B'z อ่ะก็อยากจะฟังเสียงของคุณอินาบะทำไมกูต้องมาทนฟังเสียงลุงข้างหลังร้องเพลงเพี้ยนๆด้วยล่ะซึ่งเรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าวัฒนธรรมการดูคอนเสิร์ตในญี่ปุ่นนั้นแตกต่างจากบ้านเรามาก และจะว่าไปแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านคอนเสิร์ตที่เป็นคนญี่ปุ่นเองก็บอกเลยครับว่าวัฒนธรรมการชมคอนเสิร์ตของญี่ปุ่นนั้นแตกต่างจากประเทศอื่นๆการร้องเพลงกับศิลปินนั้นถือเป็นเรื่องปกติในต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าร้องนำศิลปินร้องให้ดังกว่าลำโพงเลยด้วยซ้ำแต่ในญี่ปุ่นเองวัฒนธรรมโดยทั่วไปก็คือคนมาฟังคอนเสิร์ตก็คือตั้งใจมาฟังศิลปินในคอนเสิร์ตนะครับคนญี่ปุ่นถือว่าการให้ความเคารพศิลปินก็คือการยืนฟังเฉยๆและถ้าไม่ได้รับสัญญาณอะไรจากศิลปินให้ร่วมร้องแบบว่าอ้าวขอเสียงหน่อยก็จะดูกันอย่างเงียบๆซึ่งเป็นความเข้าใจที่ตรงกันแล้วก็มีมาอย่างยาวนานแล้วก็ชัดเจนขึ้นมากในช่วงโควิดที่คอนเสิร์ตหลายคอนเสิร์ตเริ่มออกกฎเกณฑ์ให้มีการห้ามหลายๆอย่างครับเช่นมีการเว้นระยะห่างห้ามเชียร์เสียงดังห้ามร้องเพลงซึ่งสำหรับชนชาติอย่างเราอะรู้สึกอึดอัดมากกับกฎแบบนี้เฮ้ยมาคอนเสิร์ตไม่ให้เชียร์ไม่ให้ร้องแล้วมันจะไปสนุกอะไรบ้าหรือเปล่า แต่เชื่อไหมครับว่าเขามีผลสำรวจมาว่าคนญี่ปุ่นโดยรวมค่อนข้างพอใจกับกฎเกณฑ์นี้นะบางก็อยากจะให้ใช้กฎนี้ตลอดไปเลยด้วยซ้ำซึ่งที่ผ่านมาก็มีบางคอนเสิร์ตที่ใช้กฎเกณฑ์นี้มาอย่างต่อเนื่องแม้จะเป็นช่วงหลังจากโควิดแล้วเช่นคอนเสิร์ตของนักร้องรุ่นเก่าอย่างคุณเอกิจิยาสวะนะครับซึ่งมีการระบุไว้อย่างชัดเจนในคอนเสิร์ตว่าตั้งแต่เพลงแรกจนจบเพลงหลักอาจจะหมายถึงไม่รวมช่วง encore นะเรานั้นอยากจะขอความร่วมมือจากทุกคนให้งดเว้นการกระทำต่างๆเช่นการตะโกนเรียกศิลปินการร้องเพลงกับศิลปินแล้วก็การตะโกนเชียร์ที่เสียงดังซึ่งผลของกฎนี้ก็เลยทำให้ได้เสียงตอบรับในเชิงบวกจากคนที่ไปดูมากครับว่าเฮ้ยรู้สึกดีสุดๆเลยที่ได้ยินเสียงร้องของเอคิจิซังอย่างชัดเจนการเล่นดนตรีของ backup ก็ชัดเจนขึ้นมากบางคนก็บอกว่ารู้สึกสบายใจมากเพราะไม่มีใครส่งเสียงดังรอบๆตัวเลยซึ่งมันก็ถูกขมวดปมกลับมาที่คอนเสิร์ตของ B'z อีกครั้งว่าการที่เธอออกมาเล่าเรื่องเหล่านี้ออกมาเรียกร้องเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอยากจะให้เงียบตลอดนะคือถ้าศิลปินบอกให้ร้องเนี่ยก็สามารถร้องกันได้เต็มที่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบช่วงปกติเพลงปกติเธอเชื่อว่ามีคนที่อยากฟังศิลปินมากกว่าฟังอีลุงร้องอย่างแน่นอน ดังนั้นถ้าเพลงอื่นๆแกก็ช่วยเงียบไว้น่าจะดีกว่าสำหรับคนญี่ปุ่นจำนวนมากนะครับความเห็นของพวกเขาคอนเสิร์ตคือการรับงานศิลปะเหมือนกับการชมศิลปะเงียบๆในงานแกลเลอรี่ไม่ใช่การที่แบบสนุกจอยแข่งร้องกับศิลปินซึ่งคอมเมนต์ของคนญี่ปุ่นที่มีต่อเรื่องนี้ก็เรียกว่าเข้ามาเห็นด้วยซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็เดี๋ยวจะขอแปลคอมเมนต์จากเรื่องนี้หลายๆคอมเมนต์นะ
การไป Tokyo Dome แล้วได้ยินเสียงคนข้างหลังร้องดังจนไม่ได้ยินเสียงอินาบะซังเนี่ยมันช่างน่าเศร้าจริงๆเลยนะ
คอนเสิร์ตคือที่สำหรับความสนุกก็จริง แต่มันควรเป็นความสนุกที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนรอบข้างไม่ใช่เหรอ
ถ้าอยากร้องให้เต็มที่แกก็ไปเช่าคาราโอเกะดิวะ
พวกเราไม่ได้จ่ายตั๋วแพงๆเพื่อมาฟังคนแปลกหน้าร้องเพลงนะเฟ้ย
คำว่าวิธีสนุกของแต่ละคนไม่เหมือนกันนั้นมันถูกยกมาใช้เป็นข้ออ้างมากเกินไปแล้วล่ะ
ถ้าศิลปินเขาอยากให้ร้องเขาก็จะชวนเอง แต่นอกเหนือจากนั้นคนดูก็ควรทำหน้าที่เป็นผู้ฟังไม่ใช่เหรอ
สิ่งที่เราสนุกนั้นไม่ได้แปลว่าคนรอบข้างจะสนุกไปด้วยเสมอนะ
นอกจากนั้นก็มีคนมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการที่ต้องทนฟังคนดูร้องเพลงจากคอนเสิร์ตต่างๆนะครับซึ่งเท่าที่อ่านดูส่วนใหญ่จะเป็นคอนเสิร์ตต่างชาติเป็นส่วนใหญ่นะเช่น Rolling Stone นะครับหรือว่า Paul McCartney หรือแม้แต่คอนเสิร์ตของ Oasis ที่เพิ่งจัดไปที่ญี่ปุ่นก็ตามแต่ก็มีคนมาแย้งบ้างเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมาคอนเสิร์ตอะแต่ละคนก็อยากจะจอยหรือเปล่ามาคอน Oasis อะการที่ฉันได้ร้องเพลง Don't Look Back in Anger กับศิลปินเนี่ยถือว่าเป็นความฝันที่มีมาตั้งแต่เด็กเลยนะเว้ยแล้ววันนั้นนะที่ทุกคนร้องเพลงนี้ไปด้วยกันน่ะมันก็รู้สึกแบบ fulfill มากมันเป็นแบบบรรยากาศที่ดีสุดๆก็ต้องเข้าใจบริบทนี้ว่ามันเกิดขึ้นในญี่ปุ่นที่ส่วนใหญ่อะจะมีวัฒนธรรมการดูคอนเสิร์ตอย่างเงียบๆไม่รบกวนชาวบ้านนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดกลับกันข่าวนี้มันเกิดขึ้นที่ไทยเรื่องราวมันก็อาจจะออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะว่าโดยทั่วไปแล้ววัฒนธรรมคอนเสิร์ตของไทยก็คือร้องตามทั้งเพลงร้องได้ตั้งแต่ต้นจนจบ ศิลปินร้องเบา คนดูจะร้องดัง หรือบางโชว์ คนดูร้องแทนทั้งฮอลเลยก็มีนะครับ เราก็มักจะมองว่าสิ่งเหล่านี้มันคือการทำให้คอนเสิร์ตสนุก เป็นบรรยากาศที่ดีอะแฟนเพลงอิน แล้วก็ศิลปินก็น่าจะปลื้มมากกว่า ซึ่งถ้าเกิดเราชินกับบรรยากาศคอนที่ไทยแล้วไปคอนที่ญี่ปุ่นครั้งแรกเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกไม่ชินอะรู้สึกว่าคนญี่ปุ่นมันไม่ joy มันไม่สนุกไม่ให้ความร่วมมืออะไรเลย ในขณะเดียวกันคนญี่ปุ่นที่มาคอนเสิร์ตในไทยเป็นครั้งแรก เจอ energy ของคนไทยเข้าไปก็อาจจะงงๆเหมือนกันว่าเฮ้ยอะไรวะ ร้องเนื้อไม่ได้แต่สามารถดำน้ำไปจนจบเพลง บางคอนก็ร้องดังกว่าลำโพงจริงๆ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะรู้สึกรำคาญหรือว่าอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าการร้องเพลงในคอนเสิร์ตผิดไหม ผมว่าอันนี้มันก็คงไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดนะครับ ขึ้นอยู่กับบริบท ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ และขึ้นอยู่กับสถานที่ โดยส่วนตัวปกตินะเป็นคอนเสิร์ตร็อกที่มันๆนะครับ คือเสียงเพลงมันจะมีความดังอยู่แล้ว อันเนี้ยผมว่าจะตะโกนจะร้องอะไรกัน มันก็น่าจะเต็มที่ได้นะ เพราะว่ารู้สึกยังไงเสียงบนเวที มันก็ดังกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นคอนเสิร์ตที่มันแบบเออคนมา chill มา joy ๆเพลงมัน chill เพลง ballad อะไรต่างๆ อยากจะฟังเสียงเทพๆของศิลปิน ถ้าอยู่ดีมีเจ๊ข้างๆมาร้องเพลงดังๆกลบเสียงเนี่ยผมก็คงรู้สึกแย่รู้สึกโมโหเช่นกันนะครับ โดยส่วนตัวก็ชินกับวัฒนธรรมทั้งสองแบบก็เลยจะพยายามอยู่ตรงกลางให้ได้มากที่สุดอะร้องแค่ในท่อนที่ศิลปินส่งให้ หรือว่าเป็นท่อนที่รู้อยู่แล้วว่าคนดูจะต้องร้องจะต้องช่วยให้มันสนุกแบบนี้ก็เต็มที่เลยครับ แต่ว่าถ้าเป็นเพลงช้าๆเนี่ยก็อาจจะร่วมร้องเป็นบางท่อน เอาจริงก็ชอบทั้งสอง feel เลยนะ อารมณ์ได้ร่วมร้องกับศิลปินเนี่ยมันก็ peak แต่ในขณะเดียวกันครับ เวลาได้ฟังเพลงศิลปินที่มันเพลงมันบัดบาดอะขอแค่ยืนหลับตากอดอกฟังเพลงก็รู้สึกดีแล้วอะอย่างเช่นเพลงเลโอในคอนยูริที่แม้ว่าจะร้องนามาเอวาเลโอกันได้หมด แต่ว่าตอนนั้นอะผมยืนแบบเงียบเลยนะ ซึมซับบรรยากาศร้องไห้เป็นหมาเลยครับ ไม่ได้ร้องเพลงอะไรออกมาเลย แต่ก็ไม่ได้รู้สึกติดนะถ้าคนรอบข้างจะร่วมร้องเพลง ซึ่งคอนเสิร์ตที่เป็นปัญหาในคราวนี้มันคือคอนเสิร์ตของ B'z นะครับซึ่งเอาจริงผมว่าคอนเสิร์ตของ B'z อะคนดูก็น่าจะค่อนข้างเสียงดังอยู่แล้ว แล้วก็มันมีหลายเพลงที่เขาเปิดโอกาสให้คนนั้นมีส่วนร่วมอย่างเพลง Ultra Soul นะครับ อันนี้เชื่อว่าพอร้อง Ultra Soul เสร็จเนี่ย ทุกคนจะต้องกระโดดเย่ โดยส่วนตัวผมนะอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอะไรถ้าเกิดไปคอนเสิร์ตนี้แล้วก็เจอคนร้องดัง แต่ว่าผมก็ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นั้นอะไม่รู้หรอกว่าไอ้ลุงข้างหลังเนี่ยมันร้องดังเลเวลไหน อย่างไรก็ตามครับ ตามสามัญสำนึกอะถ้าเกิดเราทำให้คนอื่นรู้สึกไม่สบายใจ เราก็อาจจะต้องพิจารณาตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยเราจะต้องปรับอะไรไหมถ้าเกิดแบบผมกำลังร้องเพลงแล้วก็แบบข้างๆบอกว่าพี่อย่าร้องเลย ผมก็คงไม่ร้องนะ ผมก็คงนั่งเงียบไปนะครับ ซึ่งในไทยเนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์ที่พอเทียบเคียงได้อยู่บ้าง ก็คือดราม่าเรื่อง mosh pit ในตอนคอนเสิร์ตร็อกนะครับ ซึ่งมันอาจจะมีการ tag กันวิ่งวนกันเป็น circle pit หรือว่ามี Wall of Death อะไรต่างๆ แล้วก็มีหลายคนที่ไม่เข้าใจอ่ะ รู้สึกไม่สบายใจกับมัน รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยทำไมคนกลุ่มนึงมันมาสนุกกันอยู่แค่กลุ่มเดียวแบบนี้ สร้างความรำคาญให้กับคนอื่น ส่วนฝั่งที่ mosh ก็อาจจะมองว่าเฮ้ยไอคนพวกนั้นต่างหากที่มันไม่เข้าใจวัฒนธรรมร็อกนี่ว่า ผมว่าทางออกมันก็อยู่ที่สมดุลแหละ mosh มีได้ไหมสำหรับผมมีได้นะ มันเป็น subculture อย่างหนึ่งของโลกดนตรีไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่า mosh เนี่ยมันอาจจะดูน่ากลัวไปบ้าง แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างปลอดภัยนะ ผมไม่เคยเห็นใครบาดเจ็บหรือว่าทะเลาะกันตีกันจากการ mosh มาก่อน กลับกันไอคอนเสิร์ตบางคอนเสิร์ตอะคอนเสิร์ตเพื่อชีวิตหรืออะไรต่างๆที่คนมาดูมันตั้งใจมาตีกันอะบางทีพกอาวุธมาด้วยอะไรเงี้ยมันน่ากลัวกันเยอะเลย ซึ่งการ mosh ในไทยปกติเนี่ยก็จะมีโซนที่กำหนดกันไว้อยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะไม่ได้บอกเป็นลายลักษณ์อักษรเนาะแฟนคลับอาจจะกำหนดเอาไว้แล้วว่าเออเราจะอยู่ฟากซ้ายนะ อะไรประมาณนี้ มันจะมีการ mosh กันที่โซนนั้นนะ ถ้าใครไม่ชอบก็หนีไปโซนอื่นได้ มันก็แฟร์ๆดีนะครับแต่โดยส่วนตัวผมอาจจะไม่ค่อย mosh เพราะว่าแก่แล้วนะครับ แค่ยืนจนจบคอนได้ก็สาธุแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้รังเกียจอะไรนะ ถ้ายืนอยู่แล้วจะมีการ mosh กันบริเวณใกล้ๆ แต่ถ้าเกิดมันคนมันแน่นมากจนถ้าเกิดทำการ mosh แล้วมันไปรบกวนคนอื่นได้ อันนี้ผมว่ามันก็อาจจะไม่ไม่เหมาะนะครับ ก็คงจะต้องดูเป็นกรณีไป แต่โดยหลักก็คือถ้ามันเป็นคอนในแบบที่เรารู้ว่ามันจะมีการ mosh อยู่แล้ว ต่อให้มันมีการ mosh เกิดขึ้น ผมก็คงไม่ได้รู้สึกต่อต้านอะไร แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นคอนแบบสุนทราภรณ์แล้วมึงมา mosh กันข้างหน้า อันนี้น่าจะต้องมีปัญหากันบ้างแล้วแหละ โดยส่วนตัวผมว่าบรรยากาศโดยรวมของคอนนั้นๆ จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของคนดูด้วยเหมือนกันนะครับ กลับมาที่เรื่องร้องเพลงในคอนกันอีกครั้งครับ ผมว่ามันก็คงจะแล้วแต่วัฒนธรรมโดยรวมด้วยนะ เรารู้แหละว่าคนญี่ปุ่นไม่ค่อยแหกปากร้องเพลงกันในคอนเสิร์ต แล้วเราไปที่นู่น เราจะไปยืนแหกปากเป็นไอ้บ้าอยู่คนเดียว เพราะว่าเคยทำที่ไทย รู้สึกว่าโอ้ ฉัน joy กับคอนเสิร์ตอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย มันก็คงจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่ ทางที่ดีก็คือเราควรจะเรียนรู้บรรยากาศ เรียนรู้วัฒนธรรมนั้นๆ แล้วก็จอยไปกับบรรยากาศที่แตกต่างนะครับ คนญี่ปุ่นก็เช่นกันครับ การมาคอนที่ไทยอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ไอคนประเทศนี้มันจะแหกปากร้องเพลงอะไรกันนักหนา จะจอยอะไรกันนักหนา แต่เมื่อบรรยากาศโดยรวมของที่นี่มันเป็นแบบเนี้ย สิ่งที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นการพยายามปล่อยจอยไปด้วย พยายามปรับตัวให้เข้ากับมัน ผมรู้สึกดีใจทุกครั้งเวลาเห็นคนญี่ปุ่นลุกขึ้นมาเต้นกับลำไยไหทองคำในตอน Summer Sonic เออ มันก็เป็น moment ที่รู้สึกสนุกดีนะ แล้วก็บางทีก็อาจจะรู้สึกไม่พอใจเท่าไหร่ที่เวลาเห็นแม่ๆของวงไอดอลมานั่งปูเสื่อรอดูแต่วงไอดอลของตัวเอง จนไม่สนใจวงอื่นๆในงาน Summer Sonic คราวแล้วนะครับ แต่พอเห็นงาน Big Mountain อ่ะ อีสิ่งเหล่านั้นมันก็ย้อนกลับมาหาคนไทยเหมือนกันนะ อย่างเวทีของน้องคามิเลียนที่โอ้เล่นกันได้อย่างสนุกสนานมากครับ แต่ว่าได้ข่าวมาว่าคนไทยในเวทีนั้นก็ดูกลับไม่ค่อย joy เท่าไหร่ ไม่ค่อยให้ความร่วมมืออะไรเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นวงที่ไม่ได้รู้จักหรือว่าเขาก็อยากดูวงอื่นๆอะไรเงี้ย บรรยากาศมันก็เลยกร่อยๆไป ก็เช่นเดียวกันไม่ได้แตกต่างนะครับ โดยส่วนตัวผมเคยถามคำถามนี้กับศิลปินญี่ปุ่นหลายคนที่มาไทยนะ อาโดซังเคยบอกว่าเสียงของคนไทยนั้นดังจนทะลุ ear monitor ของเธอเข้ามาเลย
いや、とっても同じアジア、同じ日本という、日本とタイで同じアジアですが、もうお客さんの熱量が全然日本とは違く、違うもので、すごく励みになりましたし、とっても楽しかったです。聞こえました。イヤモニをしていても、もうもうそんイヤモニが弾けそうなぐらいの、あの声援をいただきました。
หรือว่านูบาริชครับ ผมเคยถามเขาว่าในฐานะศิลปินระหว่างการร้องตามของคนไทยกับการดูแบบเงียบๆของคนญี่ปุ่น เขาชอบแบบไหนมากกว่ากัน ในฐานะของศิลปินสายชิลอย่างเขาก็ตอบมาแบบนี้ครับ
เนื่องจากพรุ่งนี้ทั้งคู่กำลังจะขึ้นคอนเสิร์ตแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะพูดถึงวัฒนธรรมคอนเสิร์ตที่ไทยกับญี่ปุ่นหน่อย คือที่ไปมาที่ไทยกับญี่ปุ่นอ่ะจะรู้สึกว่าบรรยากาศค่อนข้างแตกต่างกันเนาะที่ญี่ปุ่นคนจะดูค่อนข้างแบบเงียบๆแต่ที่ไทยเนี่ยคือคนดูจะร้องแข่งกับศิลปินเลยอยากทราบว่าในมุมมองของศิลปินเนี่ยรู้สึกยังไงชอบแบบไหนบ้างครับ
ああ、どっちなんだろう。うん、でも歌ってくれてた方が、歌ってる人が多い方が、そのやってる側は楽しくはなるよね。みんなで歌ってるみたいで。うん。
สำหรับคุณแก้วชานีนะครับ
เป็นเป้าหมายใหญ่ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ เพราะว่าหนูช่วงแรกๆที่ทำเพลงมาก็ไม่มีใครร้องเพลงหนูได้เลย ก็มันจะมันก็เหงาค่ะ ก็คิดว่าอันนี้คือเป็นเป้าหมายหลัก
อยากให้ทุกคนร้องร้องแข่ง
ของการทำเพลงอยากให้ทุกคนร้องได้ มาเชื่อหนูร้องเถอะ
日本、日本も、まあでもジャンルによるかもね。歌ってる人も、歌ってる人たちも多いライブもあるし、なんか、just watching like a movie みたいな時もあるし。
นอกจากนี้ถ้าเรายังจำกันได้ใครไปคอนเสิร์ตของยูริมีอยู่เพลงหนึ่งที่เขาเล่นกีตาร์ตัวเดียวนะครับแล้วก็แฟนๆพยายามตบมือพยายามร้องตามพยายามบิ้วแต่ว่าตอนนั้นน่ะยูริคือแบบต้องเบรกหยุดเพลงไว้เลยนะแล้วก็ไปเริ่มใหม่นะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเพลงนี้ไม่ได้นะเพราะมันอาจจะไปทำให้จังหวะของเขาเพี้ยนหรือว่าอะไรก็ตามนะครับสรุปแล้วเรื่องนี้มันก็ไม่มีถูกไม่มีผิดนั่นแหละอ่านเหตุผลของทั้งฝั่งญี่ปุ่นผมก็เข้าใจนะคอมเมนต์ของญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็ไม่ได้โกรธที่จะมีคนร้องตามบ้างแต่ว่าเขาก็ไม่โอเคกับการที่ร้องตามไปทุกเพลงจนแย่งเสียงของศิลปินและหลายคนก็มองว่าคนที่กล้าเตือนน่ะไม่ควรจะถูกทำให้กลายเป็นคนผิดแล้วเพื่อนๆล่ะอยู่ทีมไหนดูคอนควรจะร้องตามศิลปินอย่างเต็มที่หรือดูกันไปอย่างเงียบๆก็พอก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าพูดเรื่องอะไรอย่าพลาดไปไหนทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ถ้าชอบกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งยิ่งๆกด subscribe กดแจ้งเตือนตรึ๊ดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสำหรับวันนี้จากกันไปเลยก็แล้วกันครับบายบาย
いやんですか Summer Snow あの日の涙が光に変わる時。やんですか Summer Snow 季節を越えてまた出会えるかな。君がいた。